ยังเอ้ยอัดละเนี่ยอัดละ
ไอออฟ มึงใส่เคฟอะบางทีมึงกดไปแม่งไม่
เคฟ
เคฟ
เคสที่เขากินกันนะ
เออเคฟเนี่ยไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ใส่แบบเนี้ยมันไม่ค่อยเวลามันกดเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
อยู่ครบ
อ่า
อยู่ครบของจบที่เรื่องกตัญญูกูไม่กด
ถ้าเพื่อนกูอยู่ครบ
มึงดูข้างมันมึงดูข้างมันมึงดูข้างมัน
กดดิ
กดดิ
ฟัด
โดนแบนนะมึงไอ้สัส
เดี๋ยวกูด่าก่อนเดี๋ยวกูด่าก่อน
เฮ้ยไอ้ฟอนไอ้พิมพ์ฟอนต์สีละ ฟอนต์สี
พิมพ์ยังไงวะ
เดี๋ยวกูพิมพ์ให้ดู
พิมพ์ฟอนต์สี
พิมพ์ในเกมมั้ง
เฮ้ยเปลี่ยนไงให้พิมพ์ทั่วไปวะ
พิมพ์ฟอนต์สีเอ้ยใครเล่นอะไรกูอะไรดีวะกระต่ายเหรอะ อะไรโอ้โหไม่เอา โอมาแก๊กโอมาแก๊กเอ้ยฟอนต์สีวะทำไงวะ
เฮ้ยทำไมอะ
ให้ออฟเปิดดีกว่าเพราะตัว skill ออฟมันลื่น
ทีมมันบางว่ะเพื่อน มันต้อง
ก็มีกูกับไอออฟเนี่ยแหละใครจะเลือกเปิดอันติไอ้สัส
เปิดเสียงด้วยเพื่อความเพลินไหม
มึงเปิดก่อนก็ได้
เฮ้ยเปิดลำโพงด้วยดิเพื่อความเพลิน
ก็เดี๋ยวกูจะ skill
ไอออฟพิมพ์ภาษาออฟพิมพ์ตัวใหญ่ไปหามันระวังให้ดีๆ
ระวังตูด
นี่กูที่แกะออกไปแล้ว
ระวัง ขู่ดิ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  จะต้องขู่ก่อนนะสัส
อ้าวมันก็วางได้เหรอ
เออก็วางได้แล้วก็เปลี่ยนเหรอ
เกลียดพิมพ์ มาละ
เฮ้ยเงินกูเหลือ0 บาทไอ้สัตว์
กลางกลางกลาง
หมดต้นตีนเอาของให้กู
กลางกลาง เอาเฮียอะไรมาวะเออไปกลางไปกลางไปกลาง
ออกเลือดให้กู แอบไว้แอบไว้อย่าเดิน
เอาให้เนียนๆนะไอ้สัตว์เดี๋ยว
เฮ้ยหลังมา
รอ
เดี๋ยว โอ้โห โดนหมดเลย เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยไปล่างไปล่างไปล่างเอาไว้เล่นเอาไว้เล่นเอาไว้เล่น
เอาไป
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นเอาไว้เล่น
skill cooldown อะไรบอก
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นเดี๋ยวกูสตันฮะ
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
เฮ้ยมึงอยู่กลางกันไหมหน้าอยู่กลางกัน
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
แอบก่อนแอบแอบ
เฮ้ยเรากูเวล6กันเดี๋ยวกูเวล4กูไปช่วย
เฮ้ยมานี่มานี่
ลุม
เดินเดินเดินเลยเดินเลยมันจริงแล้ว
สตันโอ้ยไม่โดนโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ไม่โดนโอ้โดนมึงเดียวดึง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 
บอกแล้วกูต้องตัวล่างเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย
ไอ้ออฟเดี๋ยวกูปาระเบิดก่อนนะ แอบ
5 วิฮะ 4 3เอาเลย
แอบก่อนแอบก่อน เอาเร็วเลย
เอาเลยเฮ้ย
ไอ้ปิง
เฮ้ยกูปิ๊ง
กูเน็ต
ปิงปิงปิง
มานี่
ไอ้ดึงกูดึงดึงดึง
มานี่ เฮ้ยกูฮิวให้นะ
เออเอาดิเอาดิเอาดิ
ไปกันฮิวไปกันฮิว
รีบรีบหิวเลย10 วิ10 วิ
แม่งเดี๋ยว
ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ทีมนี้ได้อยู่
มันเล่นไม่เป็นไงท่าน
เฮ้ยแอบแอบแอบ
แอบ
มึงยิงมึงยิงมึงยิง
แอบ 3 2 1
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ยิง
มันหล่นมันเนี่ยอะไรวะ
สตันโดนโอ้โหสตันโดน
โดน
มาอีกที
เอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูคอยรอดึงต่อยออฟดีกว่า
ไอ้ไวเลสไวเลสไวเลสเนียนไวเลสเนียน
2
เฮ้ยไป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 
7 วิ7 วิ
7 วิ
เดี๋ยวกูสตันฮะเอาเนี่ย
ไปไปไปเลยปะ
เออไวเลสเนียนไวเลสเนียนไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่กลางคนหนึ่งอยู่กลางคนหนึ่ง เอออยู่กลางคนหนึ่งนะอยู่กลางคนหน โอเคไปดิ มันรู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอกิ้งเอาไอ้สัตว์
ไอ้รีบออกไอ้เหี้ย
มากลางเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยปิง
ปิงกี่ร้อยเลยไอ้เหี้ยเออแป๊บเดียวละกลางต่อไอ้เหี้ยเออเคลียร์ล่างเสร็จเอากลางต่อ แอบไว้แอบไว้
มันรอมันมารอมันมา
เอาไอ้ตันนี่
มันรู้แป๊บนึงตี
ผีเสื้อ
เออ อันนี้
มันยืนเฉย
เอาละไม่ต้อง skill ไม่ต้อง skill ไม่ต้อง skill
มันรู้ไง
ตัวเนี้ยกูได้ตัวเนี้ย
เอา โอ้แฟดหนีอ่ะเออโดน
ไอ้ไอ้เหี้ยนึกไม่ได้เอาไอ้สัส
โดนได้ ไอ้ยังมาแกงก้ามันโดนรัวๆเลยว่ะสัตว์บน
เฮ้ยเราดันคลิปก่อนนะไอ้ตีป้อม
ตีป้อมตีป้อมเออ
ป้อมทีเดียวป้อมทีเดียวไม่ต้องไปตีมันตีป้อมไอ้เหี้ยเรื่องมากก็ตี
ไอ้สัตว์ stun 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 เอาดิเอาดิเอาดิเอาตายเอาตายเอาตายไอ้เชี่ยนี่ยิงคนเดียว
มานี่
ป้อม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 
วัดปล่อยไอ้สัตว์วัดปล่อยปล่อยวัดไป
เกลียดเลยไอ้ ไปเลย
ได้ฉาย
ไปเลย
ไปเลยปล่อยแม่งเลยเราดันกลางเว้ย
กูเปิด skill แล้วเนี่ยกูเปิด ulti แล้วเนี่ย
ไว้คอมโบ
ไอ้เกลียด
เฮ้ยใครมีฮิวมั่ง
คอมโบ
กดฮิวหน่อย
เฮ้ยระวังบัสมากูถอยก่อนนะ
เออได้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 ถ่ายเลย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 
มังกรไปดู
วัดอยู่ไหนวัดอยู่ไหน วัดอยู่ดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันรับไม่โดน
โอ้โห เอาดิเอาไปตาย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 
เตะ
เขาป้อมก็ป้อมได้ มานี่
ตื่น stun ไว้ stun แล้ว
ตายแม่ง
เอาดิเอาตาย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 
มานี่ โอ้ยกูอะไรกูป้อมยิงไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเจแม่งลุกตุ๊บไปนู่นไอ้สัตว์เลย
เอาตาย
ไอ้เหี้ย
โดนด้วย โดนด้วยโดนด้วย
เฮ้ยกูเลือดไม่พอแล้ว
ไอ้เหี้ยกูยิงเพลินเลยไอ้สัตว์
ไวเลสเอาฟรีได้ไอ้สัตว์
เวเลตกลางไอ้เหี้ย โอ้เดี๋ยวป้อมกลางมันถ่างเดี๋ยวป้อมกลางแล้วถ่างเดียว ไอ้ถ่างโคตรเร็วอะ
ต่อกลางต่อไอ้สัตว์
เป็นรูเลยเหี้ย
โบเลยเหี้ยดูดีกลาง
เดี๋ยวแป๊บกูเคลียร์ร่างแป๊บ
เป็นขโมยไอ้ขโมยไอ้มึงไปไอ้ตีมึงเอาไว้นะ
แล้วใครเปิดฮึบแต่กูสตันให้ต่อฮึบ เอาดิเอาเลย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 เอาตายเอาตายไอ้เหี้ยโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเหี้ย ได้
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ดึง
เอา
ไม่ดึงไม่กูแปดวิ
เอากู8 7 6 5
เก็บมานาวไว้เก็บมานาวไว้
กูดาวเท่ากูแล้ว นี่เราเอากลางเลย
เออเอากลางไม่ต้องสนใจ
เดี๋ยวมันพุ่งมาเดี๋ยวกูดูดเอ้ย
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันพุ่งมากูดูดเลยอะ
เฮ้ยดันกลางจบเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เคลียร์กลางยังไงไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูดึงแม่งเลยอ้าวเหี้ย
วัดว้าวัดว้า เอาไอ้เหี้ยวัดว้า
บัดว่าวบัดว่าวบัดว่าวเออสตันบัด
กูไปดิ
ดูแล้วดูแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่เอาไว้เลยต่อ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 
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ไว้เลยต่อไว้เลยต่อเอาดิตะลุมบอลดิตะลุมบอลดิ
มานี่
easy ไว้
ไอ้กดฮิวกดฮิวกด
เอาดิเอาดิ
เพื่อนจะตายก็
ไอ้
ป้อม
ใครวิวใครวิว
แป๊บจบ
จบเลยจบเลย
จบเลยจบเลย เฮ้ยเราต้อง skill ปากก่อนหนึ่งที
ออฟอักษรใหญ่ไอออฟอักนะ
รักนะ
รักนะไอ้เหี้ยอย่างเกลียดไอ้สัส
กูตายกูตาย
เฮ้ยตายหมดนะเว้ยบัส
ไม่ตาย
ใหญ่เลยเนี่ย
ถอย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 
ถอยถอย
สตันโดนด้วย
แป๊บรอก่อนเอา
ไอ้เหี้ยถอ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 ยเลย
มึงดึงมามึงดึงมา
ถอยเลย ดันอย่างเกลียด
ถอยถอยกลับบ้าน
กูนี่แบบมันยิงกูไอ้เหี้ย
ดันอย่างเกลียนนะ
มันเอาป้อมเราได้แล้ว
แต่มันไม่เอาไอ้เหี้ย มันยังไม่มี damage ไอ้เหี้ย
เราดันกลางเลย
วิ่งแดง ไอ้เหี้ยไม่ข่าวไอ้สัส
ไปมังกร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 
เอาไปเอ้ย
จบเลยจบเลยจบเลยเร็วมายืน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 เร็วเร็วเร็ว
ไม่ยืนไม่ยืน
มึงยืน
ยืนนี่ยืน
ไอ้เหี้ย
จบ ไอ้เอิร์ธไม่ยืน
ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มีใครมายิงกับกู
ก่อนไม่ถอยก่อนเนี่ย
ไม่พอถอยกัน
ยิง
ไม่ใช่ยิงไม่เข้าไอ้เชี่ยโล่มัน200อ้าวจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บมึงตาย
ลุกไปไหนเหี้ยเอ้ย
จุ๊บจุ๊บ
ตายเลยสัส
จุ๊บจุ๊บไอ้เหี้ย
ช่วยไม่ได้
ถอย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 ยาวถอยยาวถอยยาว
กูเกเรกันแต่ยาวแต่ยาวความแรงเลยก็แต่แล้วโคตร ว่าตัวมันใหญ่ไปไหมครับทีมไม่หมดไอ้เหี้ย มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาหากูแล้ว กูเอาบัฟกันคงรำคาญกู กูว่ามันคงรำคาญทีมเราเนี่ย จุ๊บ เฮ้ย เอาดิเอาดิเออรีบเอารีบเอาเดี๋ยวจานมา
เฮ้ยดิแล้วมึงต้องรีบพอเดี๋ยวมันเกิด
จบรีบจบเลยรีบจบเลยจบเลยจบได้เลยจบได้เลย ไป
กูดูไปสองตัว
ได้ MVP ครับตอนนี้ลุ้น ไอ้ยศอยู่แล้วไอ้ยศมันตัว
โคตรอ่ะ
แต่คือ
โคตรหาย
มึงคิดดูว่าแทงทั้งทีมอะแล้วก็ยศคนเดียว
เออจริงจริงจริงก็กู damage อะ ไอ้เหี้ยอย่างหา
กูได้
เดี๋ยวค่อยต่อแล้วก็ครูบาไอ้เหี้ย
รู้แล้ว
เหี้ยช่วยทุกที
มาดูสกอร์ไอ้กินซีออกเลยสัส
เฮ้ยสกอร์สวยกันว่ะไอ้เหี้ยนั่นแกนะ
เออกินซีออก
คิสซี่เมื่อกี้มันเข้ามาจังหวะสุดท้ายด้วยนะเว้ย
เออเห็นแล้วค่ะเดี๋ยว
ไหนทำไมวะโอเคทำไม
ไอ้กูได้รู้แล้วเว้ยได้รู้ พอจบเปียกมา
เอาไว้เจอกันรอบหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว